สวัสดีครับ เจอกันยามบ่ายนะครับ เจอกันยามบ่ายนะครับ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างที่เขาว่านะ ที่ว่าฝนจะตกในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ย ก็ลองมาลุ้นกันตอนเย็นอีกทีนึงว่าจะตกหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มานั่งพักก่อนนะครับ ก็จะตอบคอมเมนต์นะครับ ตอบคอมเมนต์จากทางบ้านนะ ที่ถามมานะครับ จะตอบสัก จะตอบสักหนึ่งคอมเมนต์สองคอมเมนต์นะนะครับ ก็บางท่านก็ เอ่อ เอ่อถามมาว่าอะไรนะ ถามมา เอ่อทำไมปลูก ทำไมไม่ปลูกผักแล้วก็ไปขายที่ตลาดเงี้ยนะเอาคอมเมนต์เอาแบบแบบที่ว่า อ่าจากประสบการณ์จริงจากคนทำเกษตรโดยตรงเลยนะ อย่างผมนะคนทำเกษตรโดยตรงนะ ดูก็คนทำเกษตรอะดูนะดูกระมกกระมอมเลยดูแข้งขาผมนะขอโทษทีนะครับเนี่ยดู คนทำเกษตรโดยตรงนะครับ อยู่ไร่อยู่ กระท่อมอย่างนี้นะ กระท่อมห้างๆอย่างนี้นะ ก็เป็นคนที่ทำเกษตรตัวจริงเลยนะครับ ผมก็จะตอบ ตอบนะ ผมก็ทำหลายๆอย่างนะครับทำหลายๆอย่างนะครับทำหลายๆอย่างปลูกหลายๆอย่าง ทำไมไม่ปลูกผัก ทำไมไม่ปลูกผักส่งตลาดนะส่งแม่ค้าอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ มันก็ดีนะถ้าเขา ถ้าว่าเขาซื้ออะ ถ้าเขาซื้ออะ แต่ปัญหาก็คือว่า เออมันมันมีแต่คนปลูกนะครับ มันมีแต่คนปลูก ไปดูที่ตลาดนะ มันมีแต่คนขายนะ มีแต่คนขาย เนี่ยอย่างเงี้ย มีแต่คนปลูก มีแต่คนขายอย่างเงี้ย แล้วคนซื้อกินนะมันมันน้อย มันน้อย มันไม่ค่อยมี อย่างที่ผมไปถามแม่ค้าเนี่ย เขาก็มี มีเจ้าประจำแล้ว เจ้าประจำแล้ว แล้วว่า แล้วก็ผมนี่มันก็อยู่ห่างไกลความเจริญน่ะ ก็เขาก็จะตีรถมาเนี่ยมันก็ค่าน้ำมันรถอีกก็ไกลนะครับ มันก็ไกล มันไม่เหมือนกับคนที่เขาอยู่ใกล้ๆในเมืองอะที่เขา เอาส่งง่ายอะส่งง่ายไปง่ายประหยัดต้นทุนน้ำมันลิตรเท่าไหร่แล้วทุกวันนี้นะครับ สิบกิโลก็น้ำมันลิตรหนึ่งแล้วอะ รถยนต์อะนะครับ ก็ต้นทุนก็ไปนู่นแล้วลิตรน้ำมันก็สามสิบกว่าบาทแล้วอะจะสี่สิบแล้วมั้งตอนนี้ครับ ก็นะครับ ก็ปัญหามันก็คือจุดนี้นะครับอ่าคือจุดนี้ ถ้าเกิดว่าเรา เราปลูกเราขายตามบ้านนอกบ้านนาเราอ่ะมันก็ มันก็ขายได้แต่ว่ามันกำลังซื้อมันก็น้อยกำลังซื้อก็น้อยกำไรก็น้อยกำไรก็น้อย ดูอย่างผัก ผักกาดผักชีผัก ทุกอย่างตามตลาดตามตลาด ก็ กำละห้าบาท นะ ผมตอนผมเล็กๆก็เห็นกำห้าบาทนี่แหละพอผมตอนนี้ผม โตแล้วผมก็ยังเห็นว่าห้าบาทอยู่ราคามันก็เท่าเก่านะแต่ว่าราคาปุ๋ยมันแพงขึ้นเรื่อยๆต้นทุนมันก็บวกไปเรื่อยๆบวกไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการขายอะมันราคามันเท่าเก่านะ ราคามันเท่าเก่า ก็ยังปลูกผัก ปลูกผักมัน อ่า รู้สึกว่าจะไม่เข้าท่าแล้วก็มาเลยมาปลูกมันสำปะหลังนะครับปลูกผสมผสานหลายๆอย่างนะ ทำหลายๆอย่างปลูกมันสำปะหลัง พอเราปลูกแล้ว ทำดีแล้วหัวใหญ่หัวโตแล้ว เอาไปขายที่ลานมัน ก็ราคาถูกอีก อย่างนี้นะ ราคาถูกอีก ราคาหวังว่าจะ กิโลกรัมละสามบาท ก็เหลือ บาทครึ่งเงี้ยบาทหกสิบอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยปัญหาของคนที่ทำเกษตรนะมันหวังอะไรไม่ได้เลย มันคือการวัดดวงนะครับการทำเกษตรนะการวัดดวง ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีอ่ะคุณดวงดีก็ จะปลูก ปลูกอะไรที่มัน จับพอดีอ่ะจังไอจังหวะของมันที่มันจะแพงอ่ะ จะแพงอ่ะอย่างมันสำปะหลังปีที่แล้วมันแพงอ่ะ ใครปลูกปีที่แล้วก็เออรู้สึกว่ามีกำไรหน่อย รู้สึกว่ามีกำไรแต่ปีนี้อ่ะ บางเจ้าก็ ไม่กล้าที่จะขุดแล้วเพราะว่ามันขาดทุนนะครับเพราะว่าเขาต้องจ้างนะ เขาต้องจ้างรถมาขุดแล้วก็ต้องใช้คนตัด อ่า ตัดตัด ตัดหัวมันนะครับตัดหัวมันกองกองกองไว้แล้วก็เอาใส่กระสอบใส่กระสอบก็แบกใส่รถอีกนะ มันก็ขั้นตอนมันเยอะนะตอนมันเยอะ แล้วก็หักไปหักมาแล้วเนี่ย แทบจะไม่เหลือนะครับ คือไม่เหลือเลยอ่ะเท่ากับอ่าเท่ากับ อ่าทำให้เขาทำให้เขาเฉยๆอ่ะเราก็คนปลูกก็ไม่ได้อะไรนะครับระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย แปดเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย นะครับ ก็ทำให้เขาเฉยๆนะครับแล้วก็ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ นะ นี่แหละนี่คือปัญหาของ การทำเกษตรนะทำเกษตร มันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้นะครับควบคุมไม่ได้ เราจะกำหนดราคาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อะไรเลยไม่ได้เลยนะครับกำหนดราคาอะไรไม่ได้เลย คือเขาให้เราเท่าไหร่เราก็ขายเท่านั้นนะครับ ถ้าจะไม่ปลูก ก็ไม่ได้อีกนะครับเพราะว่าเรา ที่เราถ้าไม่ไม่ปลูกมันก็จะรกร้างนะครับรกร้างนะครับ ก็มันก็ มันก็ดูรกร้างอะมีแต่หญ้าไปหมดอ่ะมันก็ มันก็ไม่ดีอีกนะครับมันก็จะยังไงมันก็ต้องปลูก หรือว่าจะปลูกอย่างอื่นนะครับปลูกอย่างอื่นก็ทางนี้มันก็จะมีลำไยก็ปลูกไปแล้วนะ อย่างนี้แหละ มันก็ลำไยนะครับ ครับ ก็อย่างนี้แหละครับการทำเกษตรนะ มันมันเป็นการวัดดวงนะการวัดดวงมันอย่างอย่างคนที่ อย่างคนที่คิดจะมาทำเกษตรมีเงินก้อนอยู่สักแสนสองแสนนี้นะ แสนสองแสนเก็บมา เกือบทั้งชีวิตอะเพราะว่าเก็บเงินทุกวันนี้มันก็เก็บยากเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเก็บเงินได้เก็บง่ายๆนะเงินนะ กว่าจะได้เงินหมื่นเงินแสนนี่โอ้โหบางทีก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะครับไปทำงานแถว กรุงเทพกรุงไทยนะ ไม่ใช่ว่าจะได้เก็บง่ายๆนะครับเงินหมื่นเงินแสนนะ ถ้าเกิดว่ามาทุ่มตรงนี้ ดึงปีเงี้ยแล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วเราที่เราเราควักทุนกินไปละกินไปทั้งปีเนี่ยอะไรพวกเนี้ย เงินมันก็จะจมหายไปหมดเลยครับเงินจมหายไปหมดเลยผมก็ ในใจผมก็ยัง เอ่อยัง คือว่าสงสารกันนะครับสงสารกันสงสารเพื่อนๆนะเพราะว่าผมก็ประสบการณ์มาแล้วสามปีนี้แล้วนะผมก็รู้แล้วนะครับ ผมก็เลยจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านมีแผนในใจที่ทำที่ดีนะแผนใจที่ดีแล้วก็ท่านลงทุนได้ พอเหมาะพอเจาะอย่างเงี้ยท่านอาจจะโชคดีก็ได้มันก็ไม่แน่นะมันก็อยู่ที่คนอีกทีนึงเหมือนกันนะ คนที่คนที่ว่าเขาทำดีคิดดีอย่างเงี้ยเขา ศึกษาทำเกษตรมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะ ทำได้เลย ลงทุนไปเลยขุดสระขุดบ่อโคกหนองนาอะไรทำลงทุนไปเลยสองสามแสนอย่างเงี้ยนะ กะแบบว่าเอาแบบนี้เลยอ่ะ ก็ถ้าท่านท่านท่านทำดีมันก็มีทุนกินเดือนวันก็ทำได้นะทำได้นะครับ แต่ว่า จะควบคุมราคาได้ไหมล่ะครับ ผักชีกำห้าบาท นะครับตลอดชีวิตตลอดชาตินะครับ มันสำปะหลังก็แล้วแต่เขาจะซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาราคาไม่ได้อยู่ที่เรา เราคุมเราเราคุมผลผลิตเราได้นะให้มันสวยมัน ให้สวยให้มันยังไงก็ได้นะ ยังไงก็ได้มันไม่ใช่มีปัญหานะเรื่องการปลูกนะ ปัญหามันอยู่ที่ราคานะครับอยู่ที่ราคาหรือว่าจะขายแบบไหนขายออนไลน์ นะครับก็ นะครับก็แชร์ประสบการณ์ให้ให้ฟังนะครับ ก็ว่าประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะผมก็ลองผิดลองถูกมาหลายแนวหลายอย่างหลายแนวแล้วแหละ ก็มาดูว่าโอ้มันก็ มันก็แค่ได้พอกินนะแค่ได้พอกินนะครับมันก็ไม่ได้ จะร่ำจะรวยจะมีเงินอะไรขึ้นมานะครับครับ ก็คลิปนี้ก็บ่นบ่นให้ฟังครับ ครับบ่นบ่นให้ฟังครับแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ครับสวัสดีครับ